สวัสดีค่ะ Kumiko ค่ะ วันนี้ขอพาพายเดินตามเส้นทางโบราณที่สำคัญของญี่ปุ่น ก็คือเส้นทาง Nakasendo ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเส้นทางในสมัยเอโดะค่ะ บางพื้นที่ของเส้นทางนี้ยังคงเอกลักษณ์เดิมไม่เปลี่ยนแปลงกว่า สี่ร้อย ปี ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนวิวทิวทัศน์ต่างๆ ทำให้เรารู้สึกเหมือนย้อนเวลาไปในอดีตค่ะ วันนี้จะเดินระหว่างเมืองเก่าสองแห่งในเส้นทางนี้ จาก Magome ไปยัง Tsumago ค่ะ หลังเดินเสร็จก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง ขอแนะนำของกินที่ขึ้นชื่อที่ไม่ควรพลาดด้วยค่ะ การเดินทางวันนี้จะเริ่มต้นที่สถานีนาโกย่าค่ะ จะขึ้นรถไฟด่วนพิเศษขบวนชินาโนะหมายเลขที่หนึ่งออกจากนาโกย่าตอนเจ็ดโมงเช้า ไปถึงสถานีนากาสึกาวะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ ค่ารถไฟ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เยนค่ะ เช้านี้ซื้อข้าวปั้นไส้เทมปุระหรือเรียกว่าเทมมุสุมากินบนรถไฟค่ะ อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของนาโกย่าค่ะ ข้าวกับเทมปุระเข้ากันได้ดี หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อในสถานีนาโกย่าค่ะ ถึงสถานีนากาสึกาวะแล้วค่ะ จากนาโกย่าแค่ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นสะดวกมากค่ะ พอถึงสถานีปุ๊บ ก็เจอภาพของขึ้นชื่อของเมืองนี้ค่ะ ก็คือขนมคุริกินตง ซึ่งเป็นขนมที่ทำจากเกาลัดค่ะ จากสถานีนากาสึกาวะขึ้นรถเมล์ประจำทางไป Magome ค่ะ ค่ารถเมล์ห้าร้อยเจ็ดสิบ เยนค่ะ รถเมล์มีเที่ยวชั่วโมงละหนึ่งรอบหรือสองรอบเท่านั้น วันนี้วันเสาร์ก็ต้องดูตารางสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ จะขึ้นรอบแปดโมงสิบนาทีค่ะ นั่งรถเมล์สัก ยี่สิบ นาทีถึงป้าย Magome ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเดินของวันนี้ค่ะ นี่คือป้ายที่เขียนว่าเมือง Magome ในเส้นทาง Nakasendo ที่เชื่อมต่อระหว่างเอโดะหรือโตเกียวในปัจจุบันและเกียวโต ซึ่งตั้งแต่สมัยเอโดะพวกซามูไรพ่อค้าใช้ในการไปมาหาสู่กันระหว่างสองเมืองนี้ อีกทั้งยังมีเมืองที่เป็นจุดแวะพักแรมมากถึง หกสิบเก้า จุด และ Magome เคยเป็นเมืองพักลำดับที่ สี่สิบสาม ค่ะ จากที่นี่เดินไปเรื่อยๆยังเหมือนตัดไปก็คือ Tsumago ระยะทางประมาณ แปดจุดสี่ กิโล ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ Magome มีทางลาดที่สวยงาม มีความยาวถึง หกร้อย เมตร ทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยบ้านเรือนเก่าแก่ตั้งอยู่เรียงรายกัน ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ นี่คือไปรษณีย์ค่ะ น่ารักมากใช่ไหมคะ เสียดายที่ว่าร้านยังไม่ได้เปิดเลยเงียบมาก Kumiko ไปเช้าเกินไปเพราะต้องกลับโตเกียวภายในวันนี้ค่ะ ถ้าทุกคนจะไปแนะนำให้ไปหลัง สิบโมงเช้านะคะ ร้านจะเปิดพอดีค่ะ ขอแวะจุดชมวิวค่ะ เสียดายวันนี้ฟ้าปิดค่ะ แต่ถ้าฟ้าเปิดก็จะมองเห็นภูเขาเอนะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ค่ะ ระหว่างเดินจะพบกับเครื่องหมายต่างๆที่ช่วยบอกเส้นทางอย่างถูกต้อง และยังมีระฆังไล่หมีไว้เผื่อตีบอกไม่ให้มันเข้ามาใกล้ๆในบริเวณค่ะ เดินขึ้นมาถึง Magome พาส มีความสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ จุดที่สูงสุดในการเดินวันนี้ค่ะ จากที่นี่จะเป็นทางลงโดยตลอดค่ะ ฝนตกแล้ว อากาศบนภูเขามักจะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ Kumiko เอาร่มมาอย่างเดียว ทุกคนอย่าลืมเอาเสื้อกันฝนมาด้วยนะคะ เมื่อเดินครึ่งทางจะพบกับบ้านเรือนใหญ่ ที่นี่เป็นจุดแวะพัก โดยมีชาวบ้านจะคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวให้พักดื่มชาค่ะ หน้าบ้านมีต้นซากุระใหญ่ มันจะบานในช่วงปลายเดือนเมษายนของทุกปีค่ะ พักที่นี่สักหน่อยจะช่วยให้มีกำลังเดินต่อค่ะ ไฮไลท์อย่างหนึ่งของเส้นทางนี้ ก็คือน้ำตกที่เป็นคู่ น้ำตกผู้หญิงเมทาคิจะมีสายน้ำโอมพลิ้วดูสวยงาม ส่วนน้ำตกผู้ชายโอทาคิจะมีสายน้ำแรงค่ะ สดชื่นดีค่ะ
ちょっと滑りが。
แดดออกแล้วเสียงจักจั่นเต็มไปหมดค่ะ เหลืออีก สองจุดสาม กิโลไป Tsumago ค่ะ
ในนามีข้าว
เริ่มเห็นที่พักอีกแล้ว มาถึง Tsumago แล้วค่ะ อีกหนึ่งเมืองเก่าที่สำคัญในเส้นทาง Nakasendo ค่ะ ที่นี่มีความแตกต่างจาก Magome ตรงที่ว่ามีทางเรียบเดินง่ายค่ะ ทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยบ้านเรือนเก่าแก่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านเส้นโซบะที่ขึ้นชื่อ ร้านขายถ้วยจานไม้ที่เป็นหัตถกรรมท้องถิ่นค่ะ ขอแวะกินข้าวที่ร้านทาวารายะค่ะ เมนูที่ต้องสั่งก็คือโกเฮโมจิ ซึ่งเป็นข้าวจี่สไตล์ญี่ปุ่น อาหารพื้นบ้านในภูมิภาคชูบุ โดยมีลักษณะและซอสแตกต่างกันออกไปแต่ละที่ ของที่นี่จะเป็นซอสวอลนัท หอมหวานอร่อยมากๆค่ะ และของกินอีกอย่างที่ต้องห้ามพลาดก็คือ ไอติมรสเกาลัดคริกินตงค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมาก เพราะที่นี่เป็นแหล่งปลูกเกาลัดคุณภาพดี อย่าลืมลองกินนะคะ สุดท้ายขอแวะซื้อของฝากค่ะ เลือกอันนี้ค่ะ โกเฮโมจิแบบกึ่งสำเร็จรูป นี่ไม่ต้องแช่เย็น เอากลับไปไทยก็ได้ แล้วทำที่บ้านได้ อร่อยใช้ได้เหมือนกินที่ร้านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทริปแบบนี้ การเดินตามรอยเส้นทางโบราณ Nakasendo เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าลองนะคะ ขากลับจาก Tsumago นั่งรถเมล์ไปสถานีนากิโซแล้วนั่งรถไฟกลับโตเกียวโดยเปลี่ยนสายที่ชิโอจิริถึงชินจูกุตอนทุ่มหนึ่งค่ะ แน่นอนว่าไม่ต้องรีบเดินทางอย่างฉัน พักค้างคืนตามเมืองเก่าก็ดี เที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับจากนาโกย่าก็ดีเหมือนกันนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ